สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเข้าปกเชิ้ตให้ดูจ้า มาดูกันเลยค่ะ นี่คือปกเชิ้ตนะคะ ปกเชิ้ตเราเย็บไว้แล้วค่ะ จะเอามาเข้ากับตัวเสื้อ อันนี้เป็นงานโปโลสาบยก เป็นผ้าขูดขนหรือผ้าลูกฟูกค่ะ จะหนาหน่อย ลูกค้าเอาปกเชิ้ตค่ะ เป็นผ้านิ่มๆ งานชุดนี้ทำช้ามากค่ะ ขั้นตอนเยอะ นี่คือวิธีเข้าปกเชิ้ตค่ะ เป็นเสื้อโปโลสาบยกค่ะ ยกมาไว้ข้างนอกข้างในจะไม่มีก้นสาบค่ะ นี้ขั้นตอนเข้าปกค่ะ ปกเชิ้ตเราจะเข้าแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปทับคิ้วค่ะ งานตัวนี้มีกระเป๋าสองข้างค่ะ แล้วก็จะมีฝาปิดกระเป๋าค่ะ เป็นสาบยก เป็นกระเป๋าสองข้างแล้วก็มีฝาปิดกระเป๋า ขั้นตอนต่อไปจะเอาไปทับคิ้วปกค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาทับคิ้วปกให้ดูค่ะ ขอบคุณผู้รับชมมากๆนะคะ สวัสดีจ้า